ครับตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทางไปเกาะยาวใหญ่นะครับโอ้นี่นะครับอืม ตากล้องขั้นเทพ ฉายาตกทะลุนรกนะครับ
กระดูกเหล็ก
กระดูกเหล็กนะครับคนนี้
ครับวันนี้นอกสนามมีเดียจะเดินทางไปที่เกาะยาวใหญ่นะครับ
ตกจากที่สูงยังไม่เป็นไรครับ
พรุ่งนี้จะมีรายการถ่ายทอดสด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จะเป็น ฟุตบอลแล้วก็รายการมวย รายการเปิดเกาะยาวใหญ่ นะครับพรุ่งนี้ติดตามชมได้กับนอกสนามมีเดีย บรรยากาศครับบรรยากาศ ท่าเรือเฟอร์รี่
นี่ท่าเรือเฟอร์รี่แหลมหินนะครับ จะมีรถเล็กรถใหญ่นะครับลงเรือ รถออกประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณ ท่าเรือก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ อ่าเรามีการแข่งขันฟุตบอล เปิดเกาะยาวใหญ่ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หลังจากจบ ฟุตบอลแล้วก็มี การแข่งขันชกมวย เหมือนกันซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์รายการใหญ่ของ อ่า ท่านนายกเกาะยาวใหญ่นะครับ แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ